เลิกแคร์สายตาคนอื่นแล้วไปตั้งใจทำมาหากินได้แล้ว รู้ไหมว่าทำไมมึงยังจนอยู่ และชีวิตยังไม่ก้าวหน้าสักที มันไม่ใช่ว่ามึงไม่เก่งนะเว้ย แต่เป็นเพราะว่ามึงไปยุ่งและแคร์สายตาของคนอื่นมากเกินไป ทั้งที่เขาก็ไม่เคยหาข้าวหาน้ำให้เรากิน ค่าข้าวค่าน้ำก็มีแต่เรานี่แหละเป็นคนจ่ายเอง จะขายของก็เขินอาย จะทำไลฟ์สดก็กลัวคนอื่นหัวเราะเยาะ จะทำธุรกิจก็กลัวเจ๊ง จะทำดีก็กลัวเขาหาว่าสร้างภาพ เลิกจน เลิกสนใจคนอื่น ไม่ต้องรอให้ perfect ไม่ต้องรอให้เศรษฐกิจดี เพราะคนรวยจะไม่รอ และคนรอจะไม่รวย เลิกยุ่งเรื่องของชาวบ้าน แล้วไปตั้งใจทำมาหากินได้แล้ว ชีวิตจะดีขึ้นกว่านี้ ถ้าหยุดแคร์สายตาคนอื่น แล้วเดินทางไปตามเสียงหัวใจ เพราะอะไรที่ทำแล้วไม่ตาย มันจะทำให้เราโตขึ้นเสมอ